อันยองค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ตอนนี้ทุกคนนะคะก็อยู่กับเซย่านะคะ ในช่วง
เธอคือดวงใจ
React Rejai ค่ะ
เป็นดังความหวังและ
ก็กลับมาอีกครั้งนะคะทุกคนสำหรับการ reaction React ใจนะคะ ในส่วนของคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวจะมา react ในส่วนของเพลงไทยกันบ้างนะคะทุกคนเออซึ่งวันนี้นะคะเพลงที่เราจะมา react กันก็คือเพลงดวงใจนะคะทุกคนของพี่ อ่าปรางปรางทิพย์นะคะทุกคนคือฉันชอบพี่ปรางปรางทิพย์มากคือเสียงร้องหูหูเอกลักษณ์สุดๆแล้วกระชากวิญญาณคนฟังสุดๆคือชอบเพลงหนึ่งคือการละครั้งหนึ่งอะ เพลงนั้นคือแบบ ฟังกี่ครั้งก็ยังขนลุกขนพองไม่หายอ่ะ คือแบบร้องได้แบบ ถึงพริกถึงขิง ถึงแบบสุดๆทุกคนก็หัวใจมากนี้เราจะมาดูเพลงดวงใจกันดีกว่านะคะทุกคนเห็นเป็นเพลงที่คนแบบใช้ใน TikTok ค่อนข้างเยอะด้วยแล้วก็เหมือนเป็นเพลงที่ไวรัลในช่วงนี้ มากๆนะคะกับเพลงดวงใจเราจะมาดูกันดีกว่าทุกคนดวงใจปรางปรางทิพย์ มันด้วยเหมือนรายการโทรทัศน์ Song Rider
เพราะว่าเธอคือดวงใจ เป็นดังความหวังและเป็นลมหายใจ
เนี่ยเสียงอ่ะ
จะโอบกอดเธอแม้วันจะเปลี่ยนไป
มาจากรายการ Song Rider นะคะทุกคนเหมือนที่ชีร้องสดวันนั้น
แต่ฉันไม่เปลี่ยน ใจ เพราะเธอคือดวงใจ วันที่เราได้กอดกันวันที่เราได้บอกลาวันเวลาที่ผ่านมามันก็นานหรือเปล่าแต่วันนี้เธอเป็นอย่างไรวันนี้เธอไปอยู่ไหนวันนี้เธอกินอะไรยังวันนี้ฉันคิดถึงเธออยู่เธอรู้ไหมฉันนั้นคิดถึงเธออยู่อยาก
เป็นการมานั่งแบบเหมือนสัมภาษณ์แต่เป็นการร้องเพลงไปด้วย
ให้ รู้
ร้องเพลงสัมภาษณ์นะคะ
ความที่เรามันห่างกันความที่เรามันห่างไกลความที่ตัวมันอยู่ไกลใจก็เลยเป็นห่วงแต่ไม่ว่าเป็นเรื่องใดฉันจะไม่ไปไหนและจะคอยห่วงใยและรับฟังวันนี้เธอคิดถึงใครอยู่เธอรู้ไหมเธอนั้นยังมีฉันอยู่อยู่เสมอ
มีความเป็นเหมือนเสียงแกเป็นเหมาะกับดนตรีไทยมากเลย
เธอคือดวงใจ
คือเสียงแก
เป็นดังความหวังและเป็นลมหายใจ
ลูกคออ่ะ
จะโอบกอดเธอแม้วันจะเปลี่ยนไป
มีภาษามือด้วยนะคะทุกคน
แต่ฉันไม่เปลี่ยนใจ เพราะว่าเธอคือดวงใจ ฉันเหนื่อยมากไปและไม่ว่าเมื่อไร อย่างน้อยให้รู้ตรงนี้ยังมีฉันคอยห่วงใย ให้เธอแนบอิงซบไหล เพรา เธอคือดวงใจ
อืม
โอ้ดวงใจใจเจ้าเอ๋ยอยากจะรู้นะตอนนี้นะที่นี้ตัวเจ้านั้นนั้นจะเป็นเช่นไรยังเหมือนเดิมคิดถึงกันอยู่ไหมห่างกันแสนไกลเป็นอย่างไรสบายดีหรือเปล่าเธอไม่สบายใจก็เลยเป็นห่วงก็มีแค่เธอเธอคนเดียวที่ฉันยังเป็นห่วง
เนื้อร้านชีเสียงชีเหมาะกับดนตรีไทยมาก
ตัวเธอ โอ้ดวงใจใจดวงน้อยเฝ้าถนอมตั้งแต่เก็บเอาไว้คอยฟูมฟักไม่ให้ใครทำร้ายวันหนึ่งจะหายไปฉันคงอยู่ไม่ไหวทำอย่างไรหากตอนนั้นนะฉันไม่มีเธออยู่นี่เธอคิดถึงใครอยู่เธอรู้ไหมเธอนั้นยังมีฉันอยู่เสมอ
เพลงนี้มันสื่อได้หลาย
เพราะว่าเธอคือดวงใจ
relationship เนาะ หลายความสัมพันธ์มากๆ
เป็นดังความหวังและเป็นลมหายใจ จะโอบกอดเธอแม้วันจะเปลี่ยนไป แต่ฉันไม่เปลี่ยนใจ เพราะว่าเธอคือดวงใจ ถ้าเหนื่อยมากไปและไม่ว่าเมื่อไร อย่างน้อยรู้ตรงนี้ยังมีฉันคอยห่วงใย ให้เธอแนบอิงซบไหล
คุณคุณหน้าที่เป็นนักสัมภาษณ์คนที่สัมภาษณ์อยู่นะคุณคุณหน้าเคยเห็นที่ไหนอ่ะ
เพราะเธอคือดวงใจ ให้เธอแนบอิงซบไหล เพราะเธอคือดวงใจ
ก็จบไปแล้วในส่วนของเพลงดวงใจนะคะของพี่ปรางปรางทิพย์เนาะ ก็ โหดมากยังร้องเพลงโหดเหมือนเดิมแม้ว่าจะท่อนแบบ ท่อนที่ใช้ดนตรีไทยหรือท่อนปกติ เสียงคือกระชากวิญญาณมากเรียกคำว่าดวงใจคือแบบ กี่โน้ตกี่คีย์เอ่ย คือเสียงลูกคอลูกใดเอ่ยใดอ่ะ สะใจมาก ดีสุดๆนะคะทุกคนก็เป็นเพลงที่ใช้ได้ในหลายๆความสัมพันธ์เหมือนกันเนาะเป็นเพลงที่แบบ เราก็อยากรู้ว่าอีกคนนึงเป็นยังไงบ้างมันตอนนี้ก็คือเหมือน feel แบบไม่ได้อยู่ด้วยกันนะตอนนี้คือเธอเป็นยังไงสบายดีไหมอะไรอย่างเงี้ยเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรหรือเปล่าก็จะเป็น feel feel นั้นเนาะ เอ็ม วี ก็จะมา mood แบบเหมือนนั่งนั่งสัมภาษณ์อะไรต่างๆจากการที่ว่านั่งสัมภาษณ์แต่เป็นการร้องเพลงสัมภาษณ์อะไรอย่างนั้นตอบคำถามอะไรอย่างนั้น ทุกคน ก็เป็นเพลงหนึ่งที่ จะเป็นไวรัลเหมือนน่าจะใช้ได้ในทุกๆเทศกาลอะไรอย่างเงี้ยเหมือนทุกเทศกาลน่าจะเป็นเพลงที่ใช้ได้ได้ดีเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปีใหม่หรือสงกรานต์อย่างเงี้ยน่าจะใช้ได้ดีด้วยนะคะทุกคน ชอบมากนะคะทุกคนก็เหมือนเคยได้ยินมาสักแป๊บหนึ่งแล้วแหละใน TikTok ทุกคนนะคะตอนนี้ก็ยี่สิบเจ็ดล้านวิวแล้วทุกคน เยอะมาก นะคะเพิ่งสามสัปดาห์เองทุกคนเป็นเพลงที่ ยอดนิยมนะคะอยู่อันดับที่ยี่สิบสี่นะคะทั่วโลก เลิศมากนะคะทุกคน ก็ใครคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์กันได้นะคะทุกคนว่ามาในรายการก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดรับได้วยนะคะแล้วก็อยากให้แชร์ทำคลิปแบบไหนสามารถที่จะคอมเมนต์กันได้เลยนะคะทุกคนก็สำหรับวันนี้ก็จะลาก่อนแล้วเจอกันนะคะบ๊ายบายยอง